ปอล ป็อกบา ซูเปอร์สตาร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แสดงท่าทีพร้อมที่จะเป็นแข้งไร้สังกัดเมื่อหมดสัญญากับปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้ ก่อนพิจารณาตัวเลือกสโมสรที่เหมาะสมที่สุดเมื่อกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ รายงานจากเทเลกราฟชี้ว่า มิดฟิลด์แชมป์โลกวัย ยี่สิบเก้า ปี เตรียมที่จะประวิงเวลาให้ได้นานที่สุด ก่อนจะตอบรับข้อเสนอกับสโมสรแห่งใหม่ เมื่อสัญญาระหว่างเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลง ทำให้สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว กระแสข่าวก่อนหน้านี้ได้ระบุว่าป๊อกบาไม่ตัดความเป็นไปได้ในการตอบรับข้อเสนอจากคู่อริของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกบ้านเกิดของตัวเองจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ยูเวนตุสกับเรอัลมาดริดเป็นอีกสองสโมสรที่ตกเป็นข่าวโยงกับป๊อกบา ขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ยอมรับว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด เคยได้รับการเสนอโอกาสให้เซ็นสัญญาคว้าตัวจอมทัพรายนี้มาร่วมทีมอีกด้วย คิเลียน เอ็มบัปเป้ กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมลีกเอิงประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปครอง สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสประกาศผลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเวทีลีกเอิงประจำเดือนกุมภาพันธ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ปรากฏว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้หัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปีของแปแชร์คว้ารางวัลดังกล่าวไปครอง ผลงานในเดือนที่ผ่านมาของเอ็มบัปเป้ทำได้ สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ส่งผลให้ยอดรวมทั้งฤดูกาลขึ้นไปเป็น สิบห้า ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ ถือเป็นครั้งที่ เจ็ด ในอาชีพของเอ็มบัปเป้ที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกเอิง โดยซีซั่นนี้ได้ไปแล้วหนหนึ่งจากผลงานเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดิดิเย่ เดชองเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสยืนยันไม่กังวลเรื่องอนาคตของเอ็มบัปเป้ที่กำลังจะหมดสัญญากับแปแชร์หลังจบฤดูกาลนี้ กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีเหลือสัญญากับแปแชร์อีกเพียงไม่กี่เดือน ที่ผ่านมากระแสข่าวเรื่องอนาคตกลับมาอีกครั้ง หลังจากสโมสรดังลีกเอิงตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในการแถลงข่าวประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เดเด้ได้ถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้อีกครั้ง ซึ่งนายใหญ่ทัพตาไก่ยืนยันว่าไม่กังวล และเป็นสิทธิ์ของนักเตะที่จะกำหนดอนาคตตัวเอง ผมไม่มีสิทธิพิเศษและไม่มีความเห็นในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจเอง แต่ผมไม่ได้มีความเกี่ยวกันกับกรณีที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติฝรั่งเศสแต่อย่างใด ทั้งนี้เอ็มบัปเป้มีข่าวกับเรอัลมาดริดอย่างหนัก แต่ทางนักเตะยังคงนิ่งเงียบเรื่องอนาคต แม้แปแชร์จะพยายามกล่อมให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่อย่างต่อเนื่องก็ตาม ปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังพิจารณาดึงตัวไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ผู้อำนวยการกีฬาคนเก่งของลิเวอร์พูล ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ อนาคตในถิ่นปาร์คเดอะแปรงของเลโอนาร์โด ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันกำลังถูกจับตามอง หลังแปแชร์ร่วงตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริด เทเลกราฟเผยว่าสโมสรดังของฝรั่งเศสได้เล็งไปที่เอ็ดเวิร์ด ผู้อำนวยการกีฬามือดี ซึ่งกำลังจะแยกทางกับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลให้เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของเรโอนาร์โด ทางนี้ผู้อำนวยการชาวอเมริกันทำงานในถิ่นแอนฟิลด์มานานกว่า สิบเอ็ด ปี สร้างผลงานการเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นหนึ่งในฟันเฟืองความสำเร็จของสโมสรในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งการเสริมทีมสำคัญสำคัญอาทิเช่น การดึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เฟอร์กิลฟันไดค์ อลิสซงเบเกอร์ ซาดิโอมาเน่ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน และจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมไปเล่นในทีมลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม นอกจากเอ็ดเวิร์ดที่มีข่าวกับแป้แชร์ ยังมีรายชื่อของอันเดียเบรต้าจากแอตเลติโกมาดริด รวมไปถึงโจวานนี่ รอสซี่ ผู้อำนวยการของซาสซูโอโล และอูโกเวียนา อดีตผู้อำนวยการนิวคาสเซิล ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังชี้ อังเคิล ดิมาเรีย ปีกจอมพลิ้วเลือดฟ้าขาว มีแววย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ พร้อมระบุแป๊แชร์อย่างนิ่งเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ปีกตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงจ่าฝูงลีกเอิงฝรั่งเศส มีแนวโน้มที่จะบอกลาถิ่นปาร์คเดอะแปรงเมื่อหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ ปัจจุบันดิมาเรียเหลือสัญญากับแป๊แชร์จนถึงแค่สิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น ขณะที่สโมสรก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งโรมาโน่มองว่า ดาวเตะชาวอาร์เจนตินวัย สามสิบสี่ มีโอกาสสูงมากที่จะไม่อยู่ช่วยแป๊แชร์ต่อไป